สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Mystery World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของ เอ ไอ กันดีกว่า เอ ไอ นะตอนนี้เนี่ยก็คงเข้ามาเป็นชีวิตประจำวันของหลายๆคนแล้วนะครับผมไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งของ Midjourney อย่างเงี้ยเอามาสร้างรูปภาพนะครับผมแล้วก็มี เอ ไอ สร้างรูปภาพอีกร้อยแปดพันอย่างผุดขึ้นมา อย่างใน Photoshop อย่างเงี้ยเขาก็มี เอ ไอ อะไรมาให้แล้วนะครับก็เข้ามาเปลี่ยนชีวิตคนเรามากๆ อันนี้แค่ในมุมรูปภาพอย่างเดียวเนาะแต่ในมุมอื่นๆเนี่ยก็มีอีกมากมายเลยที่นำมาช่วยทำงานเอามาช่วยเขียนโค้ด ChatGPT ต่างๆ คือมันเยอะมากๆจนผมเองอะก็ตามไม่ไหวเหมือนกันนะครับมันเยอะมากๆจริงแต่เราเห็นได้เลยว่าในปี สองพันสิบสาม ที่ผ่านมาเนี้ย เอ ไอ อะมาว้าวมนุษยชาติว่าเฮ้ยมันทำอะไรได้บ้าง แต่ในปี สองพันสิบสี่ เนี้ยจะเป็นปีที่ถูกเริ่มเอามาใช้จริงมากขึ้นนะครับแน่นอนแหละผลร้ายของมันก็คงจะเป็นทำให้คนหลายๆคนเนี่ยตกงานไปนะครับแต่คนที่ใช้มันเป็นเนี่ยก็สามารถเพิ่ม productivity เพิ่มการทำงานให้กับตัวเองได้อย่างมากมายมหาศาลมากๆเลย ที่นี่เองเนี่ยนะครับผมจุดที่น่าสนใจของมันก็คือถ้า เอ ไอ อ่ะมันฉลาดได้รวดเร็วขนาดนี้เนี่ยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแม่งฉลาดขึ้นพันเท่าฉลาดขึ้นหมื่นเท่าเริ่มมีความนึกคิดเริ่มการโกหกอะไรได้อ่ะมันเริ่มน่ากลัวมากขึ้นเลยนะครับตอนนี้ เอ ไอ อ่ะฉลาดขึ้นแบบเท่าทวีคูณแทบจะในทุก quarter เลยอ่ะแล้วก็มีบริษัทเข้ามาลงทุนเข้ามาพัฒนา เอ ไอ คือเรียกได้ว่านอกจากเทคโนโลยีที่มันพัฒนาไปโดยอย่างรวดเร็วมากๆจนแบบสมองมนุษย์ปรับไม่ทันเลยด้วยซ้ำนะครับอันนี้คือเหมือนเป็นธรรมชาติของเทคโนโลยีอยู่แล้วเนาะเติบโตแบบเท่าทวีคูณมากๆเลยแต่นอกจากนั้นเองเนี่ยนะครับผมอีกหนึ่งจุดที่เราอาจจะมองว่าเป็นโอกาสละกันเพราะว่า เอ ไอ เนี่ยจะพัฒนาอย่างรวดเร็วมากๆแต่มันก็เป็นเหมือนหายนะให้กับคนที่ปรับตัวไม่ทันเหมือนกันนั่นก็คือการที่เม็ดเงินจำนวนมากมายมหาศาลได้หลั่งไหลเข้ามาสู่การพัฒนา เอ ไอ นะครับตรงนี้เองเนี่ยก็ทำให้ เอ ไอ อ่ะเก่งขึ้นอย่างรวดเร็วมากๆและรวมไปถึงทำให้ เอ ไอ เนี่ยเข้ามาอยู่ในชีวิตประจำวันของมนุษย์ได้รวดเร็วขึ้นสุดๆไปเลยคราวนี้เองเนี่ยนะครับผมล่าสุดบิดาแห่งเทคโนโลยีของโลกใบนี้อย่างอีลอน มัสก์เองนะครับก็ได้เข้ามาพูดถึง เอ ไอ ในด้านที่ค่อนข้างจะน่ากังวลแล้วก็รวมไปถึงด้านที่อาจจะฟังดูน่าประหลาดใจและทึ่งเป็นอย่างมากด้วยเพราะว่าอีลอน มัสก์เองเนี่ยนะครับผมเขามักจะมอง เอ ไอ ว่าหนึ่งเลยเป็นประโยชน์ของมนุษย์มากๆอยู่แล้วแต่ในอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยนะครับผม เอ ไอ เนี่ยก็เป็นหายนะของมนุษย์ได้เหมือนกันอีลอน มัสก์เนี่ยกลัวด้านการพัฒนา เอ ไอ มากๆและต้องการให้มีการออก regulation ออกกฎหมายต่างๆมาควบคุมการพัฒนา เอ ไอ อย่างรวดเร็วเพราะว่าในตอนแรกที่เทคโนโลยีมันถูกสร้างขึ้นมันถูกทำให้เกิดขึ้นมามันยังไม่ได้มีการควบคุมอะไรไงกฎหมายตามเทคโนโลยีไม่ทันและเขาก็กลัวว่ามันจะเกินควบคุมนั่นเองนะครับซึ่งณตอนนี้เองเนี่ยผมก็มองว่าจริงๆอ่ะมันก็อาจจะเกินจุดที่จะควบคุมได้ไปในระดับหนึ่งแล้วการจะมาควบคุมทีหลังเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องที่ทำได้ยากมากๆเลยแหละครับและล่าสุดนี้เองอีลอน มัสก์ก็ได้ออกมาทำนายอันเนี้ยไม่ได้เป็นการฟันธงแต่เป็นการทำนายแล้วกันว่า เอ ไอ เนี่ยจะฉลาดกว่ามนุษย์ทุกคนรวมกันอีกภายในปี สอง พันยี่สิบเก้า นะครับ และณตอนนี้ เอ ไอ อ่ะเราอาจจะเห็นได้ว่ามันฉลาดมากๆถูกไหมแต่มันยังไม่สามารถคิดได้ครอบคลุมเหมือนกับมนุษย์อ่ะคือมันอาจจะเก่งด้านหนึ่งสุดๆไปเลยอ่ะแบบเฮ้ยถามเรื่องนี้แม่งเป็นอับดุลอ่ะตอบได้แม่งทุกเรื่องแต่มันไม่สามารถเอาข้อมูลมาเชื่อมกันไม่สามารถมีเหตุมีผลในหลายๆเรื่องได้ตรงนี้เองอ่ะอีลอนมัสก์บอกว่าถ้าเป็นในกรณีปี สองพันสิบเก้า นะครับผม เอ ไอ เนี่ยจะเก่งกว่ามนุษย์ทุกคนรวมกันซะอีกซึ่งผมก็เชื่อว่าเป็นแบบนั้นนะครับด้วย rate การพัฒนาณตอนนี้ส่วนถ้าเอา เอ ไอ เนี่ยให้เก่งกว่าการทำงานของคนคนหนึ่งเนี่ยถ้าเอาซูเปอร์คอมพิวเตอร์มาทำงานอ่ะอีลอนมัสก์ก็เชื่อว่าในปีหน้าเองเนี่ยก็สามารถทำให้ เอ ไอ เนี่ยสามารถคิดแบบมีเหตุผลเชื่อมโยงตรรกะอะไรต่างๆจนเก่งกว่ามนุษย์แบบรายคนได้แบบทุกคนเลยนะเอามาเป็นแบบรายคนโดยเฉลี่ยของมนุษย์เนี่ยความรู้ของ เอ ไอ อ่ะจะก้าวข้ามมนุษย์ในปีหน้าแล้วอะไรครับผมและในอีกสี่ปีถัดมานั่นก็คือปี สองพันยี่สิบเก้า เอ ไอ นั้นจะฉลาดกว่ามนุษย์ทุกคนรวมกันซึ่งพูดกันง่ายๆเนี่ยเหมือนกับเรากำลังสร้างพระเจ้าของเราเองออกมาอยู่เลยครับทั้งอีลอนมัสก์เองเนี่ยเขาก็ต้องการให้มีการออกมาควบคุมดูแลการพัฒนา เอ ไอ อย่างเป็นระบบแล้วก็มีจริยธรรมในการที่จะพัฒนาออกมามีความรับผิดชอบต่อสังคมด้วยไม่ใช่ว่าจะสร้าง เอ ไอ ออกมาเพื่อสร้างกำไรสร้างประโยชน์อย่างเดียวตรงนี้มันอาจจะลุกลามกลายเป็นสิ่งหลายๆสิ่งที่มันเกินควบคุมเลยนะครับพูดกันง่ายๆเนี่ยเหมือนอารมณ์แบบหนัง futuristic หนังแบบ dystopia อะไรแบบนี้นะครับมันกำลังจะกลายเป็นจริงแล้วเลยครับผมผมฟังดูแล้วเนี่ยก็คิดว่ามันก็น่าจะเป็นแบบนั้นเลยนะครับทุกคนกังวลเรื่อง เอ ไอ บ้างไหมก็ลองมาคอมเมนต์บอกเรากันด้านล่างได้เลยและนี่ก็เป็นเรื่องราวของ Mystery World ในวันนี้นะครับช่วงนี้เองเนี่ยผมก็ติดตามเรื่อง เอ ไอ เยอะอยู่เหมือนกันแต่พูดตรงๆเลยว่ามันเยอะมากๆแล้วมันเร็วมากๆจนผมเนี่ยแทบจะตามไม่ทันเลยนะครับทุกคนคิดว่าเป็นยังไงกันบ้างทุกคนกลัว เอ ไอ กันบ้างไหมหรือว่าคิดว่ามันจะเป็นประโยชน์กับเรามากกว่าเป็นข้อเสียกับเราเนี่ยก็ลองมาคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นเกี่ยวกับ เอ ไอ ก็แล้วกันนะครับก่อนจะจากกันในวันนี้เนี่ยนะครับผมผมเองเนี่ยนะครับก็รู้ดีว่าคนที่ชอบดู Mystery World อย่างช่องเราเนี่ยเราก็ต้องชอบหาความรู้อยู่แล้วถูกไหมแล้วทีนี้เองเนี่ยโลกณปัจจุบันเนี่ยนะครับผมมันก็เคลื่อนที่เร็วมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นเองก็อยากให้ทุกคนเนี่ยอย่าหยุดที่จะเรียนรู้แล้วก็อย่าหยุดที่จะหา skill ใหม่ๆนะครับผมวันนี้เองเนี่ยก็เลยมีเว็บหนึ่งมาแนะนำนะครับเป็นเว็บคอร์สเรียนออนไลน์ที่เป็นคอร์สเรียนออนไลน์ที่น่าสนใจมากๆนั่นก็คือ Future Skill นั่นเองนะครับผมมีทั้งเรื่องของแบบ Business นะครับอยากหาทำธุรกิจก็มีเรียนเหมือนกันนะครับผมหรือ Creative เนี่ยอยากรู้ตัดต่อวิดีโอเป็นยังไงวาดรูปทำยังไงทำ ทรี ดี ยังไงก็ลองไปดูได้นะครับผมแล้วก็ถ้าอยากเรียนเรื่องการเขียนโค้ดเนี่ยก็มีเหมือนกันนะครับแล้วก็มีคอร์สฟรีให้ลองเรียนด้วยแต่ถ้าท่านผู้ชมเนี่ยนะครับผมเฮ้ยรู้สึกว่าอยากจัดเลยเนี่ยนะเราก็มีโค้ดมาให้ด้วยนะครับผมเป็นโค้ดลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับสำหรับแพ็กเกจบุฟเฟ่เนี่ยหนึ่งปีคุณจะเรียนกี่คอร์สก็ได้เอาเท่าที่คุณไหวนะครับผมแต่อย่าหักโหมเกินไปไม่อย่างนั้นเดี๋ยวเราจะ burn out นะครับโดยปกติแล้วเนี่ยเรียนหนึ่งปีนะครับผม เก้าพั เก้าร้อยสี่สิบแปด บาท ถ้าใช้โค้ดของเราเนี่ยเหลือเพียง สี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ บาท กับโค้ด AFFX แล้วก็ตามด้วยคำว่า mystery นะครับผม M Y S T E R Y แล้วก็ตามด้วย W นะครับผมใส่เข้าไปเนี่ยนะครับหรือว่ากดที่ลิงก์ด้านล่างอยู่ใน description เลยก็ได้จะได้ไม่ต้องมาใส่เองนะครับแล้วก็มีอันนึงถ้าแบบโอ้ยอยากเรียนแค่บางอันไม่ต้องบุฟเฟ่ก็ได้เนี่ยก็คือโค้ด AFFX M Y S T E R Y W แล้วก็หนึ่งนะครับผมอันนี้สำหรับซื้อคอร์สปกติที่จะซื้อแบบคอร์สใดก็ได้คอร์สหนึ่งเนี่ยมันลดอะไรเท่าไหร่ไม่รู้แต่ถ้าใส่โค้ดนี้ไปด้วยหรือกดตามลิงก์ข้างล่างก็จะลดเพิ่มอีกหนึ่งร้อยเลยนะครับผมก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับ